ค่ะ กับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดมีข่าวดีมาเว้าปันพ่อแม่พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ซึ่งแอดได้เคล็ดลับเป็นเศรษฐีใหม่มาฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มีใดแนวใดดีๆเด็ดๆนะคะ อดบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต้องมาปันมาแจกมาแบ่งพ่อแม่พี่น้องป้องปายคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Pon Pha Ruai เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ มื้อนี้พี่น้องค่ะ มีข่าวดีนะคะ ปู่เพิ่งให้มาใหม่ๆหมาดๆนะคะพี่น้องค่ะ น้อยรวยอยู่แล้ว มึงอยากรวยอีกบ่ เพิ่นว่าถามเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย อยากรวยแล้วเนาะปู่ ซั่นดอกเนาะ นี่นะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้เทียนเศรษฐีนวโกฏิมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เศรษฐีนวโกฏิพี่น้องค่ะ ผู้ใดไปได้ไปไว้หิ้งพระหรือว่าจุดอยู่บ้านอยู่ซองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เทียนเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ ค่ะ เทียนเศรษฐีนะคะ เทียนเศรษฐีนวโกฏิเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ผู้ใดได้ไปไว้จุดไว้เฮือนไว้ซานเนาะค่ะพี่น้องนี่ ปู่ว่าสิร่ำสิรวยเนาะค่ะพี่น้องเด้อนี่ หรือว่าสิเฮ็ดแต่งพิธีให้ปู่ ทำพิธีให้อยู่วัดถ้ำหมาแหงนถ้ำหมาจอกเฮาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เทียนเศรษฐีนวโกฏิเนาะค่ะพี่น้องเด้อ ได้ไปไว้หิ้งพระอยู่บ้านอยู่ซอง สุดยอดกับความรวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้แอดสิมาพาไปฟังปู่บุญมีฤาษีโลกเนาะค่ะว่า เป็นจังใดแน่ เทียนเล่มนี้ที่มาที่ไปเป็นจังใดค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาไปฟังปู่เว้าสู่ฟังคักๆว่าเทียนเศรษฐีนวโกฏินี่เป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮามาไปรับฟังรับชมกับปู่บุญมีฤาษีโลกนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ความรวยอยู่แค่เอื้อมค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เกือบลืมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าฟ้าวเด้อค่ะพี่น้อง ลืม อันนี้หนังสือ โอ้ย หนังสือสุทธิยาเนาะค่ะ ได้ไปไว้เฮือนไว้ซาน ได้ไปไว้หิ้งพระเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้ไปไว้หัวนอน แม่นผู้ใดถืกของถืกใส่ หรือว่าถืกแนวบ่ดี ลมเพลมพัด ว่าแต่ว่าได้ไปไว้หัวนอนนี่ เด่นไปสามโยชน์พุ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันสิ่งที่มันบ่ดีหั่น อันนี้เว้าตามปู่พาเว้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็แบงค์พันล้าน พูนทรัพย์ พูนสมบัติ กินบ่เบิดค่ะพี่น้องค่ะนี่ ผู้ใดได้ไปเป็นขวัญถุง ผู้ใดแม่ค้าแม่ขายเนาะค่ะ อยากเอาไปไว้เฮือนไว้ซานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าใส่กระต่าเงิน กระเป๋าเงิน เงินบ่บกค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่พอกแต่พูนนะคะ บัดนี้เฮามาไปฟังปู่ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ว่าปู่สิเว้าหยังสู่เฮาฟังแหน่มื้อนี้ ไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ แม่เคียง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะเป็นจังไดเนาะเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยัง
เฮ็ดมะเขือ
เฮ็ดบ่คือ ภาษาผู้ไทยบ่
จ้าเฮ็ดมะเขือ
เออ ค่ะ
ไปอ่อมปลาไหล
ไปอ่อมปลาไหล
ใช่
โอ้ใช่ ค่ะเป็นจังไดวะเดี๋ยวนี้นาซื่นตาบานเนาะ
จ้า
แต่พัดปูมีหรือผีโลกมัน
มาเดินถือเลขตลอดเลขเล่าเลขข้าวน้อย
โอ้
ปูที่สีโลก
เออปูเลย <laughs> โอ้ดีบ่แม่ทิ้งสายเพิ่นนี่เนาะ
แต่พัดแดนเงินอันพันล้านมาแล้วแม่นใส่กระเป๋าไว้ตลอดถือตะได้ตลอด
โอ้แม่ทิ้งคือหมานแท้ว่ะเนาะ
ประมาณจังได้เนาะจอบเอาเนาะ
โอ้จอบเอาเป็นบ่
จอบปูมีมา
จอบปูมีมาโอ้ปูบุญมีฤาษีโรคเด้อค่ะพี่น้องเด้อฟังได้จอบปูมีมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้ทำความเข้าใจตรงนี้ลดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
คือได้ยินข่าวว่ามื้อวานนี้ได้สองน้อยพุ่นติ
ได้สองน้อยหมู่บ้านนี่
ได้ทั้งท้องท้องพุ่นบ่
ได้ทั้งสองพร้อม
22285
285พร้อม
โอ้บ่ต้องกลับบ่ต้องปีนแม่นบ่
แม่น
โอ้ยมาทางพุ่นไม่ซื่นได้ไปจังไดปูเฮานี่ไม่ซื่นสมสายาบ่ไม่ซื่น
สมค่ะ
เนาะเพราะว่า
พระพัดเพิ่นมานี่
อยู่เย็นเป็นสุขเบิดเลยเด้
แม่นอยู่เย็นเป็นสุข
ให้ว่าแห้งๆอยู่ก็ซื่นแม่นบ่แม่
อยู่ซื่อๆฝนกระตกลงมาลังเทีย
แห้งๆอยู่ก็ซุ่มก็เย็นเนาะแม่เนาะปูเฮาโอ้สมสายาเนาะแม่เนาะ
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นปู่บุญมีฤาษีโรคเด้อผู้ใดว่าท่านได้มากับฟ้าวมาเด้อค่ะเด้อ
ค่ะเป็นตั้งแต่ได้พัดได้แบ่งพันล้านพูนทรัพย์พูนสมบัติไปให้ว่าอุดมสมบูรณ์เบิดเลยบ้านโคกสว่างนี่เนาะ
อุดมสมบูรณ์
โอ้ยมันเพียงก็เป็นตั้งแต่บัดนี้มื้อได้ข่าวว่าแต่พัดเลขเล่าเลขน้อยนี่หยอดตลอดเลย
หยอดตลอดค่ะ
ให้ว่าหมานมาเลย
หมานจ้า
เออเดี๋ยวนี้ค่าน้ำมันบ่ต้องเบิก Pon Pharoi ยากเลย
แม่น
<laughs> บ่อันทอนเลยมันบ่
บ่คืดงอดยอดแม่พ่อน่ะเศร้าคืดงอเพิ่นแล้ว <laughs> ได้เงิน
คักเนาะค่ะ
ได้ห้าน้อย
ได้ค่าน้อยได้ทั้งเลขเล่าเลขเนาะทั้งได้เลขพี่ๆพร้อม
เออได้พี่
ได้ห้าน้อยได้เล่า
มาเว้าเป็นแต่ผู้เขาเจ้าบ่ถึงเหลือใจแท้เนาะแม่ซื่นเนาะ เว้าเป็นแต่เขาเจ้าบ่ถึงเหลือใจแท้เนาะบาดนี่จังได๋จอบศรัทธาเพิ่นบ่แม่ทิ้งถามเอาอีหลีได้บาดนี่ถามศรัทธาเราก็เลยถือเลข
จ้า
โอ้ศรัทธาเนาะแม่ซื่น
ค่ะตัว
ค่ะตัวเพิ่นมาอยู่แล้วก็เพิ่นบอก
เพิ่น
ก็ได้หมาน
หมานเนาะแม่เนาะเอานี่ล่ะความบุญถือเลขเนี่ยมันเป็นน้ำบุญเนาะแม่เนาะขนาดบอกห้าน้อยบอกเล่าก็บ่พลาดคิดเบิ่งบัดนี้เลข
จ้ะ เลขสิเอาอีกเนี่ยมื้อแรกนี่
มื้อแรกนี่
มื้อแรกสิเอาอีกอยู่
โอ้
เลขหยังมื้อแรก
อันเลข
เอาปูมีนี่บ่
ปูมีนี่จ้า สิเอาอีกอยู่ สิเอาเบิ้ล 100 บาทดีนะ
จะเบิ้ลร้อยเล่นบ่โอ้ยสิบ่เอาแล้ว 40 50 จะเบิ้ลร้อย
เบิ้ลร้อย
เบิ้ลร้อยฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ้ลร้อยนี่ก็คือร้อยคูณร้อยว่าเท่าไปเบิ้ลร้อย
แม่น มันบอกบ่ออกโอ้ยมันบ่อนบ่ถ่องปานใดมันบอกบ่ถ่องปานใด
เออ ให้ว่าเบิ้ลร้อยอย่างเดียวเลยเนาะแม่ขิงเนาะ
จ้า เบิ้ลร้อยบนล่าง
บนล่างเบิ้ลร้อยเลยเนาะอ๋อจัดไปจัดไปเบิ้ลร้อยเพิ่นว่า
แม่น
แม่นั่นเพิ่นหมานแล้วเพิ่นหมานขึ้นมาแล้ว
ประมาณจังไดจะเกณฑ์ไว้พ่อน
อ่า
มันจะเผาชื่อหลายว่า
วันนี้ปูมีมาบ่หามได้มันบ่
แม่ปูมีมาบ่ห้าม
ถือกเลยบาทนี่
ถืออย่างเดียวซื้ออย่างเดียว
โอ้หมานหมานหมานแม่ขิงหมาน
หมานพร้อม
บอก FC เด้อผู้ใดให้ได้แบ่งพันล้านพูนทรัพย์พูนสมบัติหั่นเอาไปใส่กระเป๋าเงิน
จ้า จ้า มาเอาเด้อเงินแบ่งพันเงินล้านเงินหยังก็มาใส่กระเป๋ามาบูชาเอาจ้า
เดี๋ยวนี้ บัดนี้แม่ถิงบ่ง้อ Pon Paroi เลยได้อพี่น้องเอ้ยถือเลขดูหลาย
จ้าบ่แพง ได้ทั้งสุดแต่ว่าอยู่ทางนอกก็700พุ่นละ
ค่ะเพราะค่าส่งเนาะ
จ้าค่าส่งค่าหยังจ้า
ค่ะเอาจังไดก็พิจารณาเอาเนาะค่ะผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็ค่อยบูชา
จ้า จ้า
ผู้ใดบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็แล้วไป
แต่ว่าอยู่ทางวัดเนี่ยเอ้ยถือตลอด
ค่ะถึงตลอด
แม่ครัวแม่พ่อได้ถือตลอด
แม่ครัวแม่พรเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
บัดนี้มักเลขใหญ่ตัวใดบ่เลขใหญ่นี่ท่านได้มักตัวใดบ่
ท่านมักอยู่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ท่านได้มักกันบ่
จ้าท่านมัก
ให้ว่าเอาแต่กับปู่บุญมีฤาษีโลกเฮาเลยเนาะ
แมน
ปู่วางใดก็วางสั่นเลยเนาะแม่ขิงเนาะ
แมน บ่ขัดข้อเพิ่นบอกจะได้ก็ว่าจังซั่นล่ะปู่มีให้ตัวเองก็เอาตัวนั้นล่ะ
ให้เอาให้ตัวใดเอาตัวนั้นคือถือเลยเนาะแม่ขิงเนาะ
จ้า
โอ้
เป้ละ22กับ 85 เออ
2285เด้อค่ะพี่น้องเด้อ2285เมื่อวานนี่ก็ รับทรัพย์เต็มๆเนาะ
จ้าสองเล่ง
ซ้ำอันซ้ำหาอันเงินมื้อละ 2-3 พันนี่สบายเลยบ่
บ่ต้องไปไล่วันจ้อย
บ่ต้อง <laughs>
<laughs>
สุดยอดเลยอะบ่ต้องไปไล่บ้านเลยบ่
บ่ แม่นบ่ไปไล่วัน
บ่ต้อง ไปเสียหญ้าอ้อยหญ้ามันให้เมื่อยเลย
แม่นตากแม่นเมื่อยตากแดดตากลมอยู่หุ่มนี่นี่ล่ะเอานี่
<laughs> เอาจ้อๆแข็งๆคำมารับทรัพย์
อาจจะจ้อยแขนๆข้ามารับทรัพย์ ถือพร้อมรับพร้อม
อ๋อ รับพร้อมเลยบ่
แม่น
<laughs> รวดเร็วทันใจ
แม่น
9เฮง999 บ้านเก้าเฮงด้วยแม่นบ่
แม่น จ้า
โอ้ทันใจบ่เจ้าว่า
ท่านใจค่ะ
เออ ถือปุ๊บรับเงินทางนี้เลย <laughs>
แม่นดิ ได้เงินมาเข่งเข่งใส่กระเป๋า
ได้เงิน <laughs> ได้เงินมาเก่งๆมื้อนี้ก็สิมัก13เด้ของเพิ่น
แม่นสิมักมักอยู่สิซื้ออยู่
เนาะ โอ้ค่ะค่ะเอา
พูดลอยบะ
คุณลอยเลยเนาะ
แม่น
บ่ให้รอดเลยมื้อนี้สิเอาเงินหมื่น
เสียเงินหมื่นมื้อนี้นะ
มื้อนี้เอาเงินหมื่นเลยหมื่นละหมื่นนี่สิไปใช้เงินบ่
ไว้ใช้ในกระเป๋าน่ะละ บ่ได้ขอมาบ่ได้ขอเงินผู้ใดมาซื้อได้เงินผู้ขาจะได้ถุงแล้วมาซื้อค่ะ
<laughs> เออให้ว่าสิเอาเงินหมื่นสิเป็นหยังเงินบ่
เออ
โอ้แน่นอนเลยโอ้ยแม่ครัว Pon Paroi แน่นอน
บ่ได้ขอดันบ่ได้ขอเงินเพิ่นมาซื้อได้ค่ะ
เออว่าจัดหนักจัดเต็มแม่นบ่
แม่น
มักก็ค่อยซื้อแม่นบ่
มักก็ซื้อ มักไผมักมัน
มักไผมักมัน
แม่น
ผู้ใดบ่มักก็แล้วไป เอาแพงเงินไว้แม่นบ่
แม่น แพงไว้
แต่ว่าแม่ถิงนี่เอาต่อทุน
เอาต่อทุน
มื้อละ 2,000 นี่คือว่าได้ตายโตแล้ว
ตายโตแล้ว มื้อคืนก็ได้ 2,000 4,000 พุ้นละมื้อคืน
4,000 เนาะ มื้อคืนนี่ 4,000 แล้วมื้อนี้สิเอาหมื่น
มื้อนี้จะเอาหมื่น
หมื่นหยังก็ว่า ร้อยคูณร้อยหยังก็เว้า
อันร้อย
ร้อยคูณร้อย
เอาคูณร้อย
ร้อยคูณร้อยเลยแม่นบ่มื้อนี้ จัดไปแม่ถิงจัดไป เพราะว่าปู่เฮานี่สิ
จ่ายสดนะ
จ่ายสดนะ
แม่พอมาให้เซ็น
<laughs> สุดยอด
แต่กี้มันบ่มีเงินบ่ให้เซ็น
เออ เพราะว่าปู่มาแล้วเด้ ปู่บุญมี เลยซื้อ
ได้ซื้อ
เลขยังออกมื้อนี้มัน
มันไอ้ที่จะพัฒนาหูจัก
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว จักหน่อยนี่ล่ะ
31 บ่ ข้าน้อย 31
มื้อนี้ก็จัดไปจวดๆ แม่นบ่
แม่น
มื้อนี้แต่เอาเงินหมื่นเลย
จะเอาเงินหมื่น
บัดนี้ปู่แต่เก่านี่ ได้ยินข่าวว่าปู่นี่มักหายไปกับงูนี่ แม่ถิงเป็นจั่งใดว่าเพิ่นเก่งคักบ่ เพิ่นหายตัวได้บ่แม่ถิง
ก็หายได้อยู่จ้า
บ่ หายตัวได้เนาะ
แม่นี่พ่อไปหาไสก็บ่เห็น หายตัวคักอุบาทว์ปู่อันนี้นะ
ค่ะ นำหาซั่วสิพ้อเนาะ
นำหาสิพ้อ
ผู้ใดเห็นนี่แสดงว่าบุญหลาย
แม่น จนค่ำจนมืด ประมาณทุ่มหนึ่ง ตี 1 ทันเห็นอยู่
เออ โอ้ เนาะ แน่นอนเนาะ
จ้า
ลางเทื่อเห็นแต่งูเหลือมขดลงงวงอยู่เนาะโอ้
แม่น
มันบ่ให้เฮาแปลกก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
แปลกไปบ่ไล่
เออ มันก็
แปลกไปบ่ไล่
ลางเทื่อมันก็ปาฏิหาริย์มีแน่เนาะแม่ขิงเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดลบหลู่เพิ่นก็ลบหลู่อยู่หั่นละ
จ้ะ
ตุ๊เจ้าบ่รวย ลางคนก็มีคอมเมนต์มาเด้
แม่น
ขอได้ขอเอาโลดตุ๊เจ้าว่าซั่นน่ะ
เออ
ข้อยก็เลยบอกบ่ต้องบอก
ต้องบอก
ผู้ข้าปลดหนี้มา 3 ล้านแล้ว เออ บ่ต้องบอกยาก ผู้ข้าขอก่อนหมู่เลยเนาะแม่ขิง อีหลีเด้ ตามแม่ขิงเห็นเป็นจังใด พรมานอนป่านอนดงแต่ก่อน
แต่ก่อนก็
เออ เขาฮอดสิยึดรถแม่นบ่ แม่น เขาฮอดสิยึดรถ
จ้ะ
คู่มื้อนี่บักห้าคันจอดหัวซุบกันอยู่
เออ
แม่นบ่แม่ขิง แม่นความจริงบ่นี่เออ
แม่น
นี่ผู้เพิ่นเคยเห็น
แต่บ่มีสากบ่มีบาดบ่มีหยัง เพิ่นมานอนนำป่านำดง
เออ มาหมุน
กางเต็นท์นอนบา
เออ กางเต็นท์นอน จนเฒ่าคู่มื้อนี่ได้มี
คู่มื้อจนว่าได้มีเฮือนน้อยอยู่บา
มีรีสอร์ท โอ้ มีเฮือนน้อยเนาะ
มีเฮือนน้อยอยู่
เขาเจ้าว่าเพิ่นว่ามีปู่ผู้หนึ่งได้เพิ่นบอกว่าเฮือนเศรษฐีว่าซั่นแม่ขิง
เออ โอ้
โอ้ สงสัยสิใกล้แล้ว ใกล้สิได้เป็นแล้วเด้อ
จ้ะ
เหลืออยู่น้อยเดียว ถ้าปู่ว่าถ้าเดือนอ้ายเดือนนี้นี่ พรพารวยสิได้เป็นเศรษฐีล่ะแม่ขิงเนาะโอ้ย
จ้ะ
สาธุ เศรษฐีนี่สิแจกทานอย่างเดียวเนาะแม่ขิงเนาะ
จ้ะ
ออกพรรษาบ่
ออกพรรษาแม่ ออกพรรษา ออกพรรษา
โอ้ย
สาธุนั่นน่ะแม่เนาะ
นะ แต่ก่อนมาก็ลำบากตากตรำพี่น้องเอ้ย เว้าปันฟังเนาะแม่ถิงเนาะ
จ้า
มันอยู่นำความเชื่อความศรัทธาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้เพิ่นบ่เชื่อ ผู้เพิ่นหัวขวนนั่นก็เรื่องของเพิ่น
แม่น
ผู้เฮารวยก็รวยไปตั๊ว
เพิ่นบ่เชื่อเฮา เฮาก็เชื่อเอาเฮา
เฮาเชื่อเอาเนาะ
จ้า
คือจั่งแม่ถิงเชื่อนี่มื้อละ 2-3 พันนี่
2-3 พันก็พออยู่ได้แล้ว พออยู่ตัวแล้วจ้า
อ๋อ พออยู่ตัวแล้วเนาะ จ้า ถือว่าสบายสบายแล้วเนาะ
สำบาย
มื้อนี้
บ่ต้องห่วงบา
มื้อนี้ก็จะเอาหมื่นพุ่นนะ
มื้อนี้เอาหมื่น
นี่แหละค่ะพี่น้องคะ บอก
2-3 พัน ถอเมื่อวานนี้เพิ่นได้ตั้ง 4,000
โอ้ เมื่อวานนี้ได้สี่อยู่
4,000
เออ เมื่อวานนี้ได้ 4,000 อยู่
ถืกสองเล่งบา
เออ สอง
เล่ง
เอ้า ซ้ำจะเอาเงินหมื่นนั่นสิไปใส่มื้อนี้แม่นบ่
แม่น
ทีละมีครูบาอาจารย์ดัง ครูบาอาจารย์ดีอยู่นำเนาะแม่ขิงเนาะ
จ้ะ
อุ่นใจไปร้อยอย่างพุ้นนี่แม่นบ่
แม่น ซุเที่ยโอ้ย เงินค่าน้ำมันรถก็บ่มี แม่พรให้แต่มื้อละ 40 บาท 50 บาท แต่ละมื้อ มื้อเช้าขอซะได้ซื้อเลขเอาซะ
นี่ มื้อละ 2-3 พัน 4,000 ซะ
แม่น
เนาะ โอ้ มา บัดนี้ก็สิหมานต่อไปนะแม่ขิงเนาะ สำหรับเลขใหญ่ มีคนมาใส่ค่าครูค่าค่ายมื้ออื่น
จ้ะ
30,000 บาท
สาม มันเป็น
เจ้าสามโตได้ 30,000 บาท บ่ เพิ่นสิมาใส่ค่ายปู่ไหม
โอ้
ปู่มีเจ้าไหม
เออ ข้อยฮู้อยู่
เออ แต่ว่าปู่บุญมีฤาษีโลกข่อย
เออ
เออ ปู่มีเจ้า
ปู่มี เออ ปู่สีโลก
เออ ปู่มีฤาษีโลกเด้อค่ะ ตามเนาะ ผู้ใดอยากรวยตามเด้อพี่น้องเด้อ
ตามค่ะ พรุ่งนี้มาด้วยค่ะ อยากได้
พรุ่งนี้มา สามตัวแค้นๆๆ
สามตัวแค้น
อ้าว วันนี้แม่ถิงเว้าปันสู่ฟังเนาะค่ะ ได้โชคได้หมานนำปู่บุญมีฤาษีโลกเนาะค่ะแม่ขิงเนาะ มันอยู่ความเชื่อความศรัทธาเนาะแม่ขิงเนาะ
จ้ะ ฮะ
มื้ออื่นเลขลาวเด้อ
เลขลาวกะ เฮาก็นี่เอาเลขลาวตัวละ 20,000 ตัวละ 200 บ่ผิด
ตัวละ 200 มื้ออื่นนะ
ตัวละ 200 มื้อเลขลาวเน้นๆ
มื้ออื่นละ เน้นๆ เลยบ่มื้ออื่น
เน้นๆ เลยมื้ออื่น
ค่ะ เอาตามต่อเนาะ ผู้ใดอยากรวยพี่น้องค่ะ เอา ขอบคุณแม่ถิงหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ